ชะตาดวงเบอร์อะไร
เริ่มใหม่ของใคร
เบอร์
15 15 12
15 ครับ 012/12 ครับ
15 12
2526
2 5 2
2526 ครับ
14.15
14.15 น.
4 7
ทำไมไม่เต็มหมดเอามาเริ่มมา มันพับไว้นาน
ไอ้ ยะ
เริ่มใหม่เพะเข้าไป มาแล้ว เปิดของ เพิ่มงานนี้ก็ได้
อ๋อไม่อันนี้เป็นของ น้องชาย
ไม่ใช่ ไม่เป็นไรเดี๋ยว เปิดภาพ
เอาใหม่
เปิดที่5ลงมา
ต้อง เอาใหม่เบอร์อะไรนะ14
15 15/12 /2526
15/12
15/12/2526/14.15
2526/14.15
โอเคเรื่องราวใหม่
อ่านแบบละเอียด อ่านแบบละเอียด จำไว้แล้วกันว่าถ้าอ่านแบบ
ดูตั้ม
พื้นฐานที่พอสำหรับพยากรณ์ธรรมดาก็ วันเกิด อาตมานะเรามาตั้งเสา ตั้งเสาเสร็จปุ๊บก็ วันเกิดชี้ทะแยงไปเจอเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขาอ่านกันแค่3จุดเท่านั้นนะ แล้วสมัยก่อนจะสอนว่า แรงเอื้อม เนี่ย5เจอ6 6ก็มาเจอ4แค่นั้นเองนี่คืออ่านแบบ มาตรฐานทั่วไปธรรมดาเลยแต่มันไม่มีเสาพลังจิตด้วย แต่พอเราใช้คอมช่วยเนี่ยมีพลังจิตให้เราดูได้เยอะอีก อ่านเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือตัว2 3เนี่ยคู่ดาวพลังจิต M ชี้ไปก็คือตนุเอามาชี้ เจอ3 3เป็นตัวทำงานของดาวพลังจิตแต่มันยังไม่สุดบารมีของเขา สุดบารมีของเขาก็เอา
ล่าสุดเขาสองชี้สาม
3 มาเจอ 4นี่ตัวนี้
สามสี่
สุดบารมีของเขาตัวนี้แหละเป็นตัวที่เอามาสำหรับแก้ปัญหาแก้อะไรทั้งหลาย
แก้ปัญหา
แต่ตัวนี้มันตัวชี้ทำงาน และเวลาโยงอีกตัวชี้ทำงานนี่แหละ กลับทำงานมากกว่า ยังไง3ตัวนี้ เอามาจรเลย ป๊าบวิ่งมาเลย3อยู่นี่มันชี้เลยตัวเนี้ย
สามเอามาจรหมายถึงว่าเนี่ยมันจะดูปีนี้เหรอครับ
มาดูปีนี้เลยก็ได้นี่นะนี่คือสิ่งที่อาจารย์สอนไว้นะมาดูตัวนี้เลยก็ได้
2 ชี้สาม สามชี้สาม
นะ
เสาจร
แล้วอีกอันหนึ่ง ดาวเจ้ากรรมนายเวรอีก
เราต้องทำ
พอมันมาเจอ5เจอ6 6ยิงมาเลยทางนี้อีกผมจะทำเรืองแสงไว้เห็น
5 2
เนี่ยเห็นเป็น6 6ไปเจอ7
สีเรืองแสง6
7ก็เหมือนกัน มาเสาจรเลย
7
ก็7เจอ1ขึ้นต้นเหมือนกันนี่คือการอ่านระบบที่อาจารย์สอนไว้ เวลาเราพิสดารขึ้นมาอันนี้นี่ระบบพิสดารขึ้นมานะพิเศษและพิสดารขึ้นมาเลยนะให้เห็นว่าเอามารวมจะตัดตอนมาให้เห็นตรงนี้นะ นี่คือการใช้ วิธีอ่านที่เป็นวิชาการแต่พอสอนจบหมดเรียนหมดแล้วทุกอย่าง หยิบตัวไหนทายก่อนก็ได้ ตัวไหนทายก่อนก็ได้เมื่อเราอ่านกอไก่ถึงฮอนฮูกจบปุ๊บเวลาเราผสมเราจะผสมไหนก่อนก็ได้ นะผสมเป็นอักษรผสมอะไรอยู่ที่เราละเราจะหยิบตัวไหนก่อนได้ทั้งนั้นนะ เพราะนั้น ไม่ต้องซีเรียสเรียกว่าไม่ต้องซีเรียสนะ สมมติ น้องคนนี้เป็นชายหรือหญิง
ผู้ชาย
ชาย
ถ้าเป็นผู้ชายนะเราก็ ทายดาวศุกร์ก่อนเลยก็ได้ถ้าเห็นมาปุ๊บเนี่ยทายดาวศุกร์ก่อนเลย ทายยังไงดาวศุกร์ นะ ศุกร์คือความรักของเขา เป็นปุตตะนี่ก็ตามจิตอารมณ์เขาเป็นปุตตะ เป็นหินะนะมีปัญหาแล้วเป็นสุภะแต่โอเคแสวงหาความสุขความเจริญของเขา นะแก้ปัญหาได้มหาโภคะสักกะสุขเป็นราชาสวยอย่างนี้ดี
มหาโภคะด้วย
นะเนี่ยมหาโภคะสักกะนี่และเป็นราชาอย่างนี้ดีเห็นไหมดาวความรักของเขานี่แสดงว่าเขาก็เป็นคนที่
ราชา
นะ มีความทะยานอยาก ทะยานอยากอยากในเรื่องของความรักเรื่องของกิเลสตัณหาอะไรที่ดีนะราชา คือเหมือนมีพรสวรรค์ได้เหมือนมีโชคมีบุญเก่าอย่างนี้ขึ้นมาเงี้ย
หรือมี คนมาชอบเยอะ
อะไรเพศนั้นแหละ
ไม่เสน่ห์อะ
มีเสน่ห์นะดาวศุกร์ของเขามีนั่นแหละ
และสุขขวามือที่เลิกบอกครับที่
เหมือนพรสวรรค์ เอาเลิกบอกนี่เรามาดูทางนี้เลิกบอก
ตัวเลขชี้ครับ
เนี่ยทางนี้บอกเป็นเกษตรด้วยบอกยิ่งมั่นคงเลยบอกอย่างนี้แน่นอนเลยมันคือเป็นเขตแดนของเขาเลยเขตแดนเกษตรคือมั่นคงมั่นคงในแง่ว่าดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะพอดี
ทางเขา
เหมาะพอดีเลยแต่มันเป็นนวังนี่ไหม
ระวังลูกพิษ
นวังลูกพิษการได้ลาภของตัวเองมันจะแฝงสิ่งที่เจือด้วยพิษเข้ามาให้คุณลุ่มหลงมัวเมาติดมันหนึกถอนตัวลำบาก นะ
และคำว่าพินทุบาทคืออะไร
พินทุบาทนี่แหละก็ตัวสร้างปัญหากับ ลัคนาเขาไง ถ้าเป็นผู้หญิงนี่ไงสุขเจ็ดเล้งรักเห็นยัง
อะไรพุทธสุราอะไรสักอย่าง
ไม่ใช่สุขเจ็ดเล้งรักคือ ตามตำราบอกเลยนะสุข เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์นี่สำหรับผู้หญิงนะถ้าผู้ชายก็คือว่าแล้วมีเสาด้วยเห็นไหม
ค่ะ
เสาเป็นลาภะเขาตัวหนึ่งด้วยเป็น เนี่ยตนุกันว่าสาชาพันธุตกปุตตะด้วย เห็นยัง ไอ้ตัวปัตตนิมรณะเทโพธผิดอ่านเร็วไป
นะ มรณะ
ปัตตนิมรณะ
ปฏิมรณะ
สุภะกัมมะลาภะเห็นยังเพราะนั้นดาวเสาร์ของเขาเนี่ย
สุภะกัมมะ
เป็นทั้งลาภะเป็นทั้งกัมมะให้เขาและเป็นกาลกินีด้วย
อู้
และดาวเสาร์เป็นว่า
ยืดเยื้อ
ตอนนี้อะไรยืดเยื้อด้วยนะเป็นมหาอุดด้วยอย่างนี้ผ่านคนเยอะ ผ่านเมียเยอะมีเมียเยอะก็ได้ มีครอบครัวที่มีเจ้าชู้นั่นแหละมีเมียเยอะแล้วกันนะทางด้านนี้เลยแล้วดันมีเสน่ห์ด้วยนะ
เจ้าชู้ โอ้
ก็สุขเขาสวยอ่ะ
ค่ะ
ทำไงได้ฮะ
เจ้าชู้มาเลย
นะ ทำไมเขาถึงสวย เห็นยังเขาก็ทำแสดงว่าเขาทำสิ่งนี้มาเยอะทำบุญนะ ทำบุญเกี่ยวกับด้านนี้อธิษฐานมาดีด้วยอะไรเพราะนั้นน่ะแบบนั้นน่ะหวังมาให้มันเป็นงั้นแล้วก็มาเป็นจริงๆนี่คือเหตุผลนะว่าชี้มาตรงนี้แล้วจันทร์กุมลักษ์เอ้ยดีดีจันทร์กุมลักษ์
มีเสน่ห์
มีเสน่ห์ด้วยแล้วก็ไม่ มาจากภพอะไรตนุอนุภาสัญชะพันธุอีกเห็นไหม พันธุมาเป็นตัวเขาสนับสนุนเขา เขาเกิดในวงตระกูลที่เอื้อให้เขา
อืม
พันธุ
พันธุ
เนี่ยเลิกบอกว่าเกิดในวงตระกูลที่เอื้อให้เขาแล้วดาวจันทร์เป็นมูละให้เขาเห็นยัง
ค่ะ
เอื้อส่งเสริมเขา ส่งเสริมเขาเรื่องอะไรดูนวามก่อนดิ36เอาอีกแล้ว คู่ ชู้สาวมิตรชู้สาวแต่มันเป็นกระดุมผ้าเห็นยัง
อ่า
หม้อเงินหม้อทองเขาทำมาดีอ่ะแต่มันก็เป็นนวางลูกพิษอีกนี่ยังไม่ได้หักเวลาใช่ไหมเนื้อมาเอาเราหักเวลาดูที่มันตกนวางลูกพิษไหมนี่เราตรวจสอบละ
ค่ะ
อ๋อครับ
นี่ถึงต้องหักเวลาละ กดกรุงเทพถูกไหม
เทพ
ปั๊บหักไปเลยดี แสดงว่าเมื่อกี้บอกว่า มิตรชู้สาวเน้นมาทางนี้ว่า เลิกนี่ก็คือดาวแสงอาทิตย์เนี่ยส่องมาเนี่ยในจังหวะเวลาที่ทำให้เขาเนี่ยถ้าเราหักเวลานาฬิกาตามโบราณแล้วท้องถิ่นนะใช้เวลาท้องถิ่นตามโบราณแล้วเนี่ยกลายเป็นนวางสวยนวางตนุตนุคือตัวเขาเอง มั่นใจในตัวเองมีความสามารถในตัวของเองดาวสามเนี่ยสามคือนี่ความกล้าความขยันนั่นแหละแล้วสามเป็นขุมทรัพย์ให้เขาด้วยเนี่ยมันที่เรายิงเข้ามาในนี้ละ เอานวางที่เขาเกาะเนี่ย
ระวังที่เกาะ
นะแล้วพบด้วยมันกลายเป็นสองเด้งไง
ครับ
เรียกว่าตำแหน่งเกษตรของเขาอะ
ฮะ
นะนวางลูกเดียวกันเนี่ย
อืม ครบมานะ
เห็นไหมแล้วก็มาอยู่ตรงนี้มันเป็นขุมทรัพย์ให้เขา เป็นขุมทรัพย์ก็คือว่าเป็น
เป็นแรงให้เขาถีบ
เหมือนแรงเหมือนแบตเตอรี่นี่หรอไหม เป็นแหล่งที่จ่ายไฟออกมาเป็นขุมทรัพย์ก็หมายถึงว่าเป็นสิ่งที่มันมีให้เขามากมายหาศาลในเรื่องเกี่ยวกับอะไรล่ะนี่ ก็หม้อเงินหม้อทองอยู่ดีเลย มีขุมทรัพย์ให้เขาดีทำให้เขาใช้ได้ตลอดเวลาเขาอยากจะได้ขึ้นมานะแต่มันก็มีปัญหาเนี่ยพอมา เป็นวาสนาปุ๊บบอกมันมีวาสนาสิ่งที่คุณต้องแก้ไข
มหาหินะ
คือมหาหินะเรียนรู้แสวงหาไปเรียนรู้ไปแล้วมันถึงจะเข้าที่เข้าทางของมัน เพราะว่ามันมหาหินะ นะ นี่คือการอ่านจากจับตัวไหนก็ยิงก็ได้
อืม
เห็นยังพอเรามาปุ๊บเราเรียนปุ๊บเราก็จับตัวนี้ยิงจับนี้ยิงพ่วงไป นะ แต่เลิกบอกว่าดีแล้วโอเคละแต่มีตัวหนึ่งนี่ ตนุเศษตนุรักเขาเป็นอลิมักสร้างปัญหา ตัวเขาเองนี่แหละที่ดูแล้วพื้นฐานอะไรมันเลิกทั้งนี้บอกว่าดีดีดีสามเป็นมหาจักรอีกเวลาสร้างปัญหาก็ใหญ่โตเหมือนกันดาวสามเป็นดาวเจ้ากี้เจ้าการดาวนักต่อสู้แสดงว่าก็ ไม่กลัวใครเหมือนกันนะมันนักต่อสู้อะและอลิมักสร้างปัญหามีศัตรูอุปสรรคก่อศัตรูอุปสรรค มักจะสร้างศัตรูขึ้นมาโดยเขาไม่รู้ตัว สิ่งที่เขาทำไปแล้วเนี่ยก่อศัตรูขึ้นมานี่ตัวนี้บอกอินทพาตบอก ตนุเศษบอกด้วยจิตอารมณ์เขาเนี่ยผันผวนไป
และ
ตนุรักเขาตนุเศษที่เดียวกันเลย สร้างปัญหา
อ๋อและตรงอาจารย์ตรงแปลงนานี่เขาเรียกว่าอะไรตรงหกที่มีกากบาทไม่ใช่ตนุเกษตร
อันนี้ตนุเกษตรนี่ตนุเกษตรอยู่นี่
ทำไมเขามีถึงมีสองจุดอ่ะ
หาร8กับหาร7
ค่ะ
อ๋อ
นี่หาร7คือจากตัวเขาจิตอารมณ์เขาถ้าหาร8ปุ๊บบอกสภาพแวดล้อมพาไป จิตเขานี่โดนสภาพแวดล้อมพาไป สภาพแวดล้อมคืออะไร นี่นะโลกธาตุที่เขาอยู่นี่แหละ สิ่งมัวเมาทั้งหลายเราราหูอะราหูเป็นอะไร นี่ เป็นนิดเห็นยังสิ่งมัวเมาที่เป็นพวกขั้นต่ำพวกขั้นต่ำก็หมายถึงว่า สิ่งที่มัน ผิดกฎหมายก็ได้
อบายมุข
อบายมุขก็ได้ มันเอียงไปทางนั้นแหละจะฉุดพาเขาง่าย นี่เพราะมันเป็นดาวอายุเขา เห็นยังเขาเกิดวันพฤหัสอ่ะ
แปดแปดสีฟ้า อ๋อครับ
บริวารอายุเป็นดาวอายุเขาความเป็นอยู่เขาอ่ะต้องให้ระวังตัวนี้ให้เยอะ นี่ไงเอาแล้วดาวอายุตัวนี้จะดูตรงไหนในแผ่นธาตุราหูเอาพุธทายแทน
อืม
ดาวพุธเป็นมรณะมหาบทเห็นยังโลกธาตุที่เขาอยู่เนี่ย
โดนจอ
มันเป็นสิ่งที่มืดมนมรณะคืออาภัพสำหรับเขาด้วยซ้ำที่จะแสวงหา สิ่งที่เป็นมนตรีให้เขาด้วยนี่พอดีด้วยสีเดิมก็สีจรเท่ากันเห็นไหมที่พึ่งที่อาศัยที่เขาอยากจะอยู่ในโลกมนุษย์ที่ดีนี่มันกลายเป็นมีสิ่งอบายมุขหรือสิ่งที่ไม่ชอบมาพากล
มา
ดึงดูดเข้าไป ให้เข้าสู่วังวนของ ราหูเนี่ยแหละคือไอ้
ธนะก็คือ
โลกธาตุนะหมายถึงเนี่ยนะเลิกข้างบนมันบอกว่าเกิดมาในโลกมนุษย์แล้วนี่มันมืดมนทางนี้
มาจากธนะคะ
พอมืดมนทางนี้ปุ๊บบอกว่าเป็นยังไงล่ะนี่บอกว่าตนุเกษตรอีกต่างหากดาวพุธด้วยอันนี้เราพุธปุ๊บเราก็ยิงมาดูในนี้ได้ด้วย
แบบนี้
ยิงได้สองอย่างด้วย
มรณะ
มันมาจากภพอะไร ภพปัตตนิด้วยไอ้ปัตตนิตัวนี้พูดผิดแหม
มาตอนนี้มรณะ
ไม่ใช่
ภพอลี
อะไรฮะ
ภพอลีกับภพตนุอนุมศาสตร์ชะเห็นยัง
พระโภคะ
สี่ใช่ไหมครับอาจารย์
สี่ดาวสี่
ครับ
เนี่ยเพื่อนฝูงด้วย เพื่อนฝูงสภาพแวดล้อมที่โอบเขาไว้ทำให้เขาเกิด
กิเลส
คิดผิด เนี่ย ความเป็นอยู่ก็คือคิดผิดเหตุตนุเศษมอมเมาเขาง่าย นี่ก็เรียกมอมเงาเขาง่าย หุ้นส่วนมักจะพาไปไม่ดีพาไปไม่ดีเรื่องอะไรล่ะใช่ไหม ก็ตัวนี้อ่ะตนุเกษตรของตนุเกษตรตัวนี้นี่ไงอยู่นี่ ดาวศุกร์ เห็นยัง กิเลสตัณหาพาไป เป็นเดชร้อน เนี่ยเป็นเดชเนี่ยสีมันหินะปัญหาที่เขาอยากจะแก้ไขอยากจะระบายออกอะไรก็ตามอยากจะประสบ ความสุข พุทธะเนี่ย ความสมปรารถนาในเรื่องกิเลสตัณหา
สุภะ
นี่เราเริ่มแปลงเสียละ เห็นยัง
ค่ะ
เมื่อกี้บอกว่าทายดีมีเสน่ห์อะไรแต่นี่แปลงเสียว่ามันโดนมอมเมาเห็นไหมนี่คือการอ่านเชื่อมโยงสองอย่างละสุภะมหาโภคะสักกะเขาก็คิด
ค่ะ
อยากได้สิ่งที่เป็นกิเลสตัณหาใหญ่ๆนะอยากได้ความมั่นคงด้วย เนี่ยมันเริ่มคิดมาแล้วถามว่าดีไหมแล้วเขาก็เป็นคนเก่งด้วย เพราะมันเข้า ตัวนี้มันสะเทือนตรงนี้ไหม ชนไหม มันมาชนตรงนี้
ครับ
แสดงว่าเขาต้องเป็นคนมีความสามารถ ลูกเทพ smart บุตรงามก็ได้ ประสบผิวพรรณ ที่โชว์ออกนะ มีเสน่ห์ก็ได้ตรงนี้ เหมือนมีพรสวรรค์ก็เหมือนมีบุญเก่าอะไรนี่นะออกมาความสามารถอะไรทุกอย่าง แล้วจากนั้นมา ทีนี้มาอ่านเข้าระบบเดิม สมองความคิดการกำหนดหมาย ของชีวิตเขาจะเริ่มไงนี่เขาก็หวังความเป็นปึกแผ่น แล้วมันก็สามารถเป็นปึกแผ่นได้เพราะมันตรงพันธุพอดีและมาตรงวันเกิดเขา
พันธุ
เพียงแต่มันมรณะเบื้องต้นแต่มันแก้ไขง่ายมรณะตัวนี้มันแก้ไขได้ นะ แล้วเป็นวาสนาเขาด้วยอาตมาเคหัง นี่ไง แล้วดาวห้าเป็นอะไรเป็นอธิบดีโครงงานโครงการที่เขาคิด
ความคิด
ก็ใช้ได้ทีเดียวมีความคิดความอ่านที่โอเคดาวห้าแต่มันเสียอย่างเดียวดาวห้ามันจะขี้โมโห ขี้หงุดหงิดง่าย นี่นะมันจะเกิดขึ้นมาโดยตัวเองจะหงุดหงิดง่ายขึ้นมา นี่ตัวนี้มันจะมาตัวนี้หงุดหงิดภายในการหงุดหงิดนี่อาจจะเก็บกดไว้เหมือนครูบาอาจารย์เก็บกดก็ได้ ไม่อยากแสดงออกกลัวเสียฟอร์มก็ได้นี่นะดาวห้าเพราะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะห้ามันจะหนึ่งขึ้นต้น ศักดิ์ศรี นะดาวหนึ่งขึ้นต้นแล้วตัวนี้ห้าตัวนี้มันก็มีมหาโจรอัตตาตัวนี้คิดเร็วทำเร็ว เนี่ยตัวนี้การยึดมั่นของตัวเองคิดเร็วทำเร็วเหมือนมหาโจร พูดอะไรก็เป็นกฎเกณฑ์เป็นข้อบังคับ นะบอกครับไอ้เด็กๆลูกศิษย์เห็นไหมเนี่ยถ้ามหาโจรอาจารย์ทั้งหลายนี่คิด แต่ในนี้มันสวยสวยเพียงแต่มันเสียตรงนี้ว่ามหาโจรปุ๊บมันสะเทือนไปอะไร ภาษาชีวิตมา
ภาษา
ความคิดความอ่านตัวเอง นะมันจะเหน็ดเหนื่อยกับเกี่ยวกับเพื่อนฝูงการสมาคมทั้งหลายนี่ โดนชักจูงง่ายละทีนี้ย้อนกลับมา มหาโจรก็ได้หรือชักจูงเขาก็ได้ แล้วแต่เราไอ้นี่โดนชักจูงเพราะโดนมหาโจรบีบ แต่ไอ้นี่ก็บอกว่าตัวเองบีบเป็นมหาโจรเข้าไป สองอย่างเพราะตัวนี้มันคลุมเครืออยู่มันมองไม่ชัดความคิดความอ่านตัวเองเลยปรุงแต่งที่ไม่ชัดเจนนี่ จาก อาตมา ตั้งเสาเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเกิดเอาห้ายิงขึ้นไป นะห้ายิงไปก่อนดูเจ้ากรรมนายเวรปุ๊บดาวศุกร์นี่สวยปุ๊บเนี่ย มันก็เจอดาว เลขลับสามสามมาเจอนี่เป็นสี่ ลัคนาเดินทางนี้ เราดูลัคนาเลย ลัคนาเป็นดาวพุธดาวพุธเป็นมรณะเห็นยังทางเดินชีวิตเขาสับสน วุ่นวายทำไมเรียกว่าสับสนวุ่นวาย ความวุ่นวายคือดาวสาม เนี่ยการระเบิดมานี่ไม่มีทางทิศมีทิศมีทางหรอกมันระเบิดแตกเป็นดำที่ไหนไหนไหนนี่เลยบอกเบิดเลยเกิดความวุ่นวายสับสนวุ่นวาย สับสนคือดาวพุธ ทั้งที่มันเป็นตำแหน่งรากฐานเป็นดาวมนตรีสวย แต่มันสับสนเพราะทฤษฎีปฏิบัติมันยังปรุงแต่งตัวเองไม่ลงตัวมิหนำซ้ำดาวพุธเป็นมรณะมหาบททางเดินชีวิตที่ตัวเองฝันหวานไว้เห็นแล้วดีอะไรทุกอย่างฟอร์มก็ดีอะไรก็ดีแต่พอเอาเข้าจริงๆนี่มันไม่เป็นไปดังที่ตัวเองจินตนาการไว้ ไม่เป็นไปตามนั้นเอาแล้วทำยังไงจูจีไปสี่เจอห้า
สี่ห้า
ทุกขังเห็นยัง
ค่ะ
ทุกขังตัวนี้หมายถึงว่า มันเป็นวิบากกรรมเก่าที่ตัวเองต้องใช้ นี่เคย สาบานอะไรไว้แล้วแล้วไม่ยอมแก้คำสาบานตัวนี้นี่สองอันตรงกันเลย
สี่ห้า
ทำไมเป็นคำสาบานอ๋อ45
ห้าเนี่ยห้านี่คือเขาเรียกว่า
เออ
สาบานไว้ ดูต้องดูเวอร์ชันนี้ถึงจะมีเวอร์ชันนี้ไม่มีเพราะตอนไม่ก่อนนั้นยังไม่ได้ใส่ไม่ไหวตอนนี้ใส่ไหวแล้วก็เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ เหมือนของผมเนี่ยอันนี้ดูของผมเลย จะใส่ไว้อย่างนี้ ค้างคาคำมั่นสัญญานี่ไปอธิษฐานตั้งอะไรไว้ไปบนไว้ไงแล้วยังไม่ได้แก้
อ๋อเป็นห้า
ของชาติที่แล้วใช่
อดีต อาจจะไม่ใช่ชาติที่แล้วก็ได้นะ
อดีตไง
เมื่อวานนี้เมื่อวันก่อนนี่ก็คืออดีตนะแต่มันจะโยงไปถึงอดีตชาติ ก่อนที่คุณจะมาเกิด ส่วนหนึ่งด้วย นะ สี่ ให้สัญญาใครไว้แล้ว นี่นะไปชักจูงเขาจนเขาเกิดเดี๋ยวเอามา ผมก็ต้องใช้
นี่ของต้น
ไม่ใช่ เอาเวอร์ชันนั้นเนี่ยเพราะเวอร์ชันนี้มันไม่ได้ทำใส่ตอนหลังค้นอาจารย์ใส่ไม่รู้จะใส่ตรงไหนก็ต้องหาวิธีใส่ให้ได้
เวอร์ชัน
นะ ใส่จนกระทั่งเขียนเป็นเพศเข้าไปนี่ ดูตัวนี้ นี่ดาวพุธว่าอะไร
วิบากกรรมเจอ
อดีตวิบากโฆษณาชวนเชื่อเขาไว้ เห็นไหม
อืม
ไปโฆษณาไปเป่าร้องไปโฆษณาอะไรไม่รู้ไว้แล้วก็มันก็ไม่ได้ไปไอ้นั่นแหละทำให้คนอื่นเขาลุ่มหลงงมงายไปด้วยอะไรไปสารพัดตัวเองก็ต้องมาเจอ
ก็ต้องลุ่มหลงกับเขาด้วย
ก็ความคิดความอ่านตัวเองนี่อัตตานี่สิ่งที่ตัวเองยึดไว้นี่ไงแล้วมันก็มาเจอด้วยราหูที่ว่านี่ไง ที่เมื่อกี้เอาราหูเข้ามาแทรกแล้วราหูนั้นเป็นตัวนี้
เป็นมรณะ
เห็นยังนี่คือการอ่านผสมเชื่อมโยงหมด จะเห็นความพิสดารของมันว่ามันเข้ากันได้อย่างกับ เลยล่ะไม่ใช่อ่านแยกต่างหากเลย อ่านแยกต่างหากได้ไหมได้ไม่มีใครห้าม แต่กว่าคนจะปรุงแต่งว่าอะไรตรงไหนนี่เราอ่านนี้ไปแล้ว เข้าจินตนาการไปชี้ไปถึงใจเขาได้แล้วนี่ มันมาจากตรงนี้กลายเป็นราหูแทน อย่างเมื่อเป็นราหูปุ๊บเนี่ยเราก็เอาราหูตัวนี้มาเจือได้แหละ เขาไม่ได้สนใจธรรมะ แท้ๆเนี่ยแต่เขาชอบศาสตร์อะไรก็ตามที่เขาหลงไปติดไปเนี่ยตัวนี้ หลงมึนเมาเนี่ย
เป็นราหู
มัวมึนเมาไปนี่ว่าตัวนี้มันบอกมัวมึนเมาเพราะมันโดนโลกธาตุย้อม ตรงนี้บอกว่าเป็นดาวสามนักต่อสู้นักแสวงหา นะเป็นอริสร้างปัญหาก็ได้ นะ ชอบทะเลาะคนอื่นเข้าก็ได้แล้วแต่เนี่ยมันชี้มานะ สามก็ดันมาเป็นนี่ไงถ้าเอาสามตัวนี้อ่านตลุเสกมันก็เป็นมหาหินะ
อาหารทีนี้ คือปัญหา
เห็นยัง
ลาภะ
มีปัญหา ในอาชีพการงานหม้อเงินหม้อทองตัวเองเป้าหมายที่ตัวเองหวังไว้
ลาภะ
นี่ ก็เอามาอ่านก็ได้
เป็นทาสี
นะ ภาษีก็จังหวะเวลารอจังหวะเวลาที่มันจะระเบิด เราสาม นะ
เก็บกดเอาไว้
ถูกต้องนะรอจังหวะเวลาเก็บกดมันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเก็บกดมันอยู่ตรงนี้
มหาหินะ คะ
สับสนวุ่นวายมันหาทางออกไม่เจอ
ข้างล่างเลยสี่กับสาม
นี่ไม่ให้คนอื่นรู้เนี่ยสองอัน
อาจารย์ครับอย่าง4 3ข้างล่างเนี่ยเป็นลัคนามันเดินใช่ไหมอาจารย์ของอาจารย์
ไม่ใช่ลัคนาปฏิสนธิเดินถูกต้อง
เวลาอาจารย์อ่านที่ตัว4ไป3หรือ3ไป4
ได้หมด
ได้หมด
เพราะมันอ่านคู่
เพราะ
อ่านคู่
ผมก็ที่เมื่อกี้ถามก็คือเดี๋ยว ที่อาจารย์ขึ้นไปจู่จีได้อาจารย์ก็ต้องอ่าน3มาก่อน
ไอ้นั่นจูจีต้องอ่านตามนี้ก่อนแต่ถ้าอ่านตัวอื่นมา
อ่านได้เป็นคู่แหละจบที่คู่
จะเป็นคู่ถูกต้องถ้าอ่านตัวอื่นมาตัวอื่นมาเช่นอะไร
ถ้าเกิดเราเหมือนเมื่อกี้ค่ะอาจารย์
อ่านอัตตาเขา
อัตรา
เนี่ยตอนนี้มีอัตตาเขาตรงไหม
ครับครับ
อ่านอัตตาเขาว่าอัตตาสิ่งที่เขายึดมั่นไว้
คืออะไรเงี้ย
คืออะไรนี่มันก็บอกเลยอัตตายึดมั่นไว้
ยึดมั่นที่3
เป็นมหาบทก่อน
นั่นคือสาม
นะฮะ
มันมหาบทก่อน
นมรณะ
มหาบทคือสิ่งที่เขายึดมั่นไว้นี่เป็นสิ่งที่เขาเองก็ยังมองไม่ออกยังไม่ทะลุ ความคิดความอ่านเขาคิดไว้นั่นน่ะที่เขายึดไว้อารมณ์เขาอ่ะ
แต่สี่นี้ก็เป็นเหมือนราหูด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์
ถูกต้องเหมือนราหูเมื่อกี้เราเอาจากนี้มาแต่ถ้าเราไม่เห็นล่ะ
ถ้าเราไม่เห็นตรงนี้
เราก็ไม่ทายราหูก็ได้ เราก็บอกว่าเป็นสิ่งที่เขายึดมั่นไว้แต่เขายัง
ยัง
คือความคิดจินตนาการของเขามันลึก
คลุมเครือ หรือว่ายังจับจุดไม่ได้
มรณะเนี่ยมันลึก หลายชั้นคิดมาก เนี่ยเพราะดาวมนตรีด้วย นะเป็นคนคิดได้ลึกซึ้งกว่าคนอื่นเขาด้วย ทำไมว่าอย่างนั้นดูตรงนี้มีคำแปล อย่าง
อืม
มรณะ
เวลาพูดก็มีนัยยะ พูดไม่ได้ตรงเป้ง นี่ไง เห็นยัง เวลาเขาคำพูดคำจาของเขาพูดไปแล้วมันก็สามารถตีได้สองแง่สองง่ามก็ได้ ไม่ได้พูดขวานผ่าซากตรงๆเหมือนคนอื่นเขาก็ได้นี่นะมันชี้มาบอกเนี่ยเราก็ยิงมาเจอสามเห็นไหม ทั้งทฤษฎีปฏิบัติก็คือสับสนวุ่นวาย
สี่กับสามก็คือสับสนวุ่นวายอยู่แล้ว
ใช่สับสนวุ่นวาย
เป็นรากพื้นฐานเขาเลย
4 3นะครับ4 3
เราอ่านจากตัวหมายถึงว่าอ่านจากอัตตาเข้ามาเนี่ย
แล้วถ้าเกิดอ่านจากตนุแล้วคะตัวตนของเขาสอง
ตัวตนของเขาดาวสองเดี๋ยวเราค่อยมาอ่านตรงนี้
อ๋อถ้าตัวตน
อ่านเข้าพลังจิต
ตัวตนต้องอ่านเข้าพลังจิต
เข้าพลังจิต
ถูกต้องอ่านเข้าพลังจิตก่อนเพราะมันมาจาก ฟากนี้ก่อน แล้วถามว่าเอาฟากนี้มายิงเข้านี่ได้ไหมได้
หนึ่งเข้าพลัง อ่านพลัง
นี่นะจะเอาตนูมาเข้าตรงนี้ก่อนก็ได้ เพียงแต่เราอยากจะรู้ว่าไอ้ตนุตัวตนแท้ๆที่เขาเกิดมาได้ดาวจันทร์ตัวเนี้ย
ก็คือเป็นพลังจิต
พลังจิตเขาเนี่ยนะเป็นไง
ค่ะ
สองมันก็บอกแล้วว่าตัวตนของเขาเนี่ยมันบีบให้เขาคิด นี่เหมือนมาตามีความรับผิดชอบที่
มาตา
นะเหมือนแม่ก็ได้
อ่อนไหวนี่ได้ไหมคะ
หวั่นไหวก็ได้หวั่นไหวก็มาจากตรงนี้ ปุติ
ปุติบุตรเน่าเสีย
บูดเน่าเสียไงคิดไปหวั่นไหวไปเสียแล้วสร้างปัญหาด้วยมหาพยายะ
ก็หวั่นไหว แล้วก็พยายะ
เป็นมหาอุบาทภริยังด้วยมาถึงกรรมชาติปัจจุบันพวกเนี่ยสร้างปัญหาให้คุณคิดไปสิ่งลบ
โอ้ แล้วก็พยยัง
ลบทั้งนั้นเลยได้เมียก็คุยเมียไม่ค่อยรู้เรื่อง
ก็ล้มเล้า
คุยกันไม่กี่ที
และ คุยกับแม่รู้เรื่องไหมครับเนี่ย
คุยกับแม่ก็เหมือนกันพูดจริงๆแล้วเนี่ยมันออกมาพยายามเพียงแต่เขาจะหลบเก็บได้ไหมฮะถ้าเขาหลบเก็บได้เพราะเหตุผลอะไรเราเขาหลบเก็บได้เพราะดาวปุตตะก็ได้ เจ้ากรรมนายเวรเขาเป็นดาวศุกร์
เป็นเราสุข
เขาจะซ่อนบ้างไหม
เก็บซ่อนอารมณ์
เก็บซ่อนโชว์ฟอร์มดี
อ๋อ
เนื้อมาโชว์ฟอร์มดีตัวนี้มันตนุบอกแล้วไงมันเป็นแค่จิตอารมณ์อยู่ข้างใน
เก็บอยู่ข้างใน
เขาบังคับตัวเองได้ว่ากับแม่เนี่ยโอเคเขาเข้ากับแม่ได้ไหมดาวธาตุเดียวกันน่ะ
ได้
สองกับสอง
ธาตุเดียวกันนะแต่เป็นปูตินะ
บุตรบุตรเน่าเสีย
ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเดินทางโยกย้ายเขาจะปรับปรุงไหมถ้าเขาปรับปรุงเขาก็ ไม่ทะเลาะกับแม่ก็ได้ อยู่ที่เขาละว่ามันจะโน้มไปทางไหนเพียงแต่ว่าตรงที่แสดงออกมันเป็นปุตตะ คือไม่แข็งกระด้าง
อืม
ไม่แข็งกระด้าง
อืมเข้าใจครับเข้าใจ
นึกออกมา ปุตตะคือเขาไม่แข็งกระด้างนี่เพราะตรงนี้มันบอกเจ้ากรรมนายเวรบอกเขาไม่แข็งกระด้าง เพียงแต่ว่าจิตอารมณ์ของเขาไม่มีใครเห็นครับ แต่เขารักแม่ไม่รัก สองเป็นมาตานี่รัก อารมณ์แม่ถ่ายมาให้เขา นะแต่มันแสดงผลออกมาว่าเป็นพยายะเห็นยัง
ก็ปุตตะกลายเป็น
ปล่อยปละละเลย แม่บอกมึงทำไม่ทำก็อีกเรื่องหนึ่ง
เฉย
เป็นพยายะมันแตกเสียไป ไง ทีนี้มันก็อยู่ตรงนี้ปูติ
ปูติก็บุตรเน่าเสีย
อ่อนไหวหวั่นไหวง่ายและเป็นมหาอุบาทด้วย คิดไปสิ่งที่มันเป็นทางลบก็ได้ มหาอุบาท คือ
เบื่อหน่าย
เบื่อหน่ายก็ได้อารมณ์บจอยอะไรทั้งหลายหงุดหงิดง่ายก็ได้
แล้วมาเป็นภรรยาเนี่ยค่ะอาจารย์
ภริยังก็คือสิ่งที่เขาจะได้มา
แต่ว่ามันเป็นสอง
ยังไม่ต้องทายว่าเป็นเมียผัว
อ่ะ
สิ่งที่เขาจะได้เป็นเจ้าของภริยังคือเขาจะได้เป็นเจ้าของสิ่งนั้นก็คือว่าก็ต้องมีตำหนิทั้งหลายที่คน
มีทั้งพยายะทั้งมหาอุบาท
ก็คือต้องตำหนิ อ๋อก็คือ
มาได้ไม่สมบูรณ์
หรือว่าก็คือจะเข้ากันไม่ได้
เนอะ ก็ส่วนหนึ่ง ส่วนเข้ากันไม่ได้เพราะมันคุยกันไม่รู้เรื่อง
อืมก็คือมัน
หงุดหงิดไว้ก่อนแล้วมันกลายเป็นอุบาทเลย
เพราะว่าสองมันเป็นมหาอุบาท
คุยกันสองสามคำปุ๊บมันคิดไปคนละอย่างพูดเรื่องเดียวกันแต่คิดคนละมุมกันก็ทะเลาะกันอยู่นั่นก็ได้ กับเมีย
เป็นเพราะแม่ไม่เห็นด้วยหรือเปล่า
แม่ไม่เห็นด้วยนะคือตอนนั้นเขาโดนรับอบรมมาแม่จริงๆอยากจะปรารถนาดีให้เขาแม่ไม่มีทางให้ของไม่ดีกับลูก
อืม
ตอนอยู่ในท้องนี่เราคิดนะแต่พอตอนคลอดมาปุ๊บนี่ดันเกิดวันพฤหัสตัวนี้เป็นพยายะ สิ่งที่เขาได้รับไปมันกลายเป็นพยายะ
อืมยัดเยียด
สะท้อนกลับมาไม่ใช่ยัดเยียด
ไม่ใช่เยียดมัน แตกหักไปหักมัน
กรรมเขามันบีบบังคับให้กลายว่าแม่กลับกลายเป็นพยายะให้เขา
กรรมอ๋อ
เป็นปูติให้เขาเหมือนบูดเน่า ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเดินทางย้ายถึงจะแก้ตรงนี้ได้ นี่ไงสองผมเอาสองตนูที่บอกว่าเนี่ยเรามาดูกรรมอดีตบอกสองเจอสามนะเอาสามมาดูตรงนี้เลยเรื่องเป้าหมายชีวิต เกี่ยวกับหม้อเงินหม้อทองเกี่ยวกับทางเดินชีวิตหรือการทำมาหากินเขา
กระดุมพระ
เนี่ย นี่เป้าหมายชีวิตที่เขาอยากจะเดินไปถึงแสวงหาโชคลาภความสำเร็จอะไรของเขาเนี่ยขุมทรัพย์ของเขาพอดีสองอันเห็นไหม
ก็ต้องใช้ความพยายาม
กระดุมผ้ากับขุมทรัพย์ในอันเดียวกันนี่ที่เดียวกันเห็นไหมการดำเนินชีวิตการของเขาเนี่ยทำมาหากินเลี้ยงชีพเขาเนี่ยนี่ให้ทาสีมาอย่าง
ก็ต้องมีความมุ่งมั่น
เป็นรอบรอบสิ่งที่เขาคิดแล้วมันเป็นทุกข์เป็นรอบรอบความสำเร็จเป็นอย่างอย่างเป็นจอบจอบก็ได้ เนี่ยมันอยู่แถวเดียวกัน แถวดิ่งแนวดิ่ง
อืม
สามเป็นขุมทรัพย์เหมือนเดิมในที่ว่านะเป็นมหาหินะลาพัง เขารู้สึกว่าได้มาแล้วมีแต่ปัญหาก็ได้ มหาหินะลาพังมีปัญหาที่เขาต้องแก้ถึงจะประสบความสำเร็จก็ได้หรือลาภผลนั้นได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ได้มหาหินะคือมันหายไปส่วนหนึ่ง ก็ได้มันแปลได้ตั้งหลายอย่างความหมายไม่ได้เจาะจงไปอย่างเดียว นะทีนี้ก็ชี้ว่าตนุตัวนี้มันมาตรงนี้ สามไปอยู่ไหนสามมาเจอสีนี่ไง เขาคิดสับสนวุ่นวายไปเองสมองเขาคิดลึกเกินไปคิดไอ้สิ่งที่มันเนี่ยนี่ที่เมื่อกี้บอกชี้ไปแล้วมันไม่ดีนะ
ไม่ดี
นี่ไงเขาคิดเกินไปสุขุมลุ่มลึกเกินไปมันทำให้เกิดนี่เวลาคำพูดมาพวกมันมีสองนัยยะนี่ไงพูดมีนัยยะ
เป็นบอกว่า คิดมากได้ไหมคะอย่างนี้
คิดโมมากเกินมาก มากเกินมากเลยพุทธคลื่นน้ำทะเลที่มันประมวลไม่ได้เลยคลื่นใหญ่คลื่นเล็ก
ก็คือนอกจากสับสนแล้วมันเป็น อืม
ถ้าคลื่นเล็กๆพุทธอยู่ตำแหน่งไหนถ้าอยู่ขึ้นต้นคลื่นที่เราจะทำอะไรว่ายน้ำอะไรก็สบาย คลื่นที่ไปอยู่ตรงดาว ทุกขัง
ขึ้นใต้น้ำ
อยู่ทุกขังด้วยอย่างนี้
ทุกครั้ง
ใหญ่หน่อย
มหาโจร
อันนี้คลื่นอยู่ใต้ดิน อยู่ตำแหน่งราก ซุ่มคิดไว้แต่มันจะเป็นตัวคู่สาม
ระเบิด
ก็มันก็ทฤษฎีปฏิบัติไงคิดไปเก็บกดไปอยู่ใต้ดินนะไม่ให้คนอื่นรู้คิดไว้ฝังดินไว้อะไรที่นั่นไป
ก็เก็บ รอวันรอเวลา
รอวันระเบิด แล้วสิ่งที่